สวัสดีครับ มีสมาชิกหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่าจะมีวิธีสั่งงานด้วยเสียง เพื่อไปเปิดปิดสวิตช์ Sonoff แล้วก็ Tuya ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่แล้วเป็น Smart Device การปิดเปิดไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราสามารถเพิ่มเติมอุปกรณ์แล้วก็เชื่อมต่อได้อย่างง่ายๆนะครับ ในการติดตั้งแล้วก็ควบคุมสวิตช์ Sonoff นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะ install แล้วก็ติดตั้งไปแล้วก็คือโปรแกรม eWeLink ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ Tuya ก็จะเป็น Smartlife ตัวนี้ ผมใช้ Sonoff มาก่อนก็ขออนุญาตแนะนำตัว Sonoff ก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่คุณติดตั้งสวิตช์เข้ากับผนังแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมีโปรแกรม eWeLink เพื่อควบคุม สามารถติดตั้งได้ตามคู่มือนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้สวิตช์มาแบบผมซึ่งของผมเนี่ยมีหลายตัวนะครับ อย่างตัวที่อยู่ในรูปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นไฟหลังบ้านตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่า option อื่นๆได้ตามปกตินะครับ สังเกตหลายๆอย่างก็ผมเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้ สามารถตั้งเวลาได้ อันนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว ทีนี้ในการควบคุมและสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ณ ตัวนี้ด้วยโปรแกรม eWeLink จะไม่สามารถรับเสียงด้วยตัวเองได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องนำไปเชื่อมต่อกับ Google นะครับ ปกติตัวที่จะรับเสียงตัวแรกคือ Google Assistant นะครับ ที่เราเล่นกันซะส่วนใหญ่ใน Apple ก็มี Android ก็มีนะครับ สำหรับ Google Assistant นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไอคอนนี้เลย ซึ่งเวลาเราเชื่อมต่อ Google Assistant แล้วล็อกอินก็จะไปเชื่อมต่อกับ Google Home Account ของเรานะครับ เป็น Account เดียวกันหมดเลยนะ แล้วก็เราต้องกดหรือจะสั่งเป็น OK Google ประมาณนี้ก็ได้ หรือจะเป็น Hey Google อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ
คำตอบที่ได้จากเว็บ
อ่า อันนี้คือเขาช่วยเราหาข้อมูลนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าสั่งขึ้นต้นด้วยเปิด แล้วก็ตามด้วยชื่ออุปกรณ์ หรือปิดตามด้วยชื่ออุปกรณ์ เขาก็จะไปสั่งให้ Google Home ทำงานนะครับ ฉะนั้นตัวนี้คือ Google Assistant รับเสียงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวที่อยู่ด้านหลังนี้ ตัวที่รับเสียงนะครับ ตัวนี้เป็น Google Nest Mini จำเป็นจะต้องมี เราสามารถ OK Google อ่า นี่นะครับ เรียกอย่างนี้ได้เลย อยู่ดีๆ พูดขึ้นมาโท่งๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตั้งสำเร็จเนี่ย ตัวนี้จะรับเสียงแทนเรา ขอแค่พูดขึ้นต้นด้วยโอเค Google หรือ Hey Google ประมาณนี้สองคำนะครับ เขาก็จะรับเสียงไปแล้วก็ไปสั่งงานอีกครั้งนะครับ ผมมีการเชื่อมต่อไว้แล้วสำหรับการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ เราจะต้องโหลดโปรแกรม Google Home มาด้วยนะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่จะเป็นตัว center ในกลุ่มของตัว Google นะครับ ในแพลตฟอร์ม Google นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Apple เนี่ยจะเป็น Alexa ผมใช้แพลตฟอร์ม Google นะครับ ผมก็ล็อกอินด้วย ไอ ที ประจำบ้านนี่แหละครับ หลังจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมลิงก์มานะ เราสามารถกดตัวนี้เพื่อลิงก์อุปกรณ์ได้เลย ตั้งค่าอุปกรณ์จากนั้นใช้ได้กับ Google นะครับ ตัวนี้นะ เขาก็จะให้ใส่ล็อกอินของยี่ห้อต่างๆ ซึ่งผมมีลิงก์แล้วก็คือ เอ เจ Board Link eWeLink Mi Home Smart Life นะครับ หรือถ้าคุณมี Account อื่นๆ อุปกรณ์ยี่ห้ออื่นๆ ที่เป็น Smart ไอ ที นะครับ Smart Device ก็สามารถที่จะเอามาลิงก์แบบนี้ได้ พอลิงก์เข้ามาอุปกรณ์ตัวนั้นก็จะมาโผล่ใน Google Home นะครับ แบบนี้ ซึ่งของผมเนี่ยโผล่มาหมดแล้วนะครับ ที่ผมลิงก์ไว้เมื่อสักครู่ อย่างเช่นไฟหลังบ้านนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูไปก็คือตัวนี้ไฟหลังบ้าน หลังจากลิงก์มาแล้วเราสามารถเรียกเปิดหรือปิดได้เลยผ่านตัวนี้นะครับ หรือจะผ่าน Google Assistant ที่เป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้ Google Nest Mini เราพูดขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค Google เปิดไฟหลังบ้าน
ได้เลยกำลังเปิดไฟหลังบ้าน
เห็นไหมครับ เขาก็จะสั่งจริงๆแล้วตอนนี้ไฟหลังบ้านก็เปิดแล้วนะครับ โอเค Google ปิดไฟหลังบ้าน
โอเค กำลังปิดไฟหลังบ้าน
นี่ครับ เขาจะรับเสียงจากตัวนี้ เพื่อที่จะไปเปิดหรือปิดอุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งลิงก์มาจากแอป eWeLink อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราเข้าไปดูแอป eWeLink ก็ได้นะครับ ตัวนี้เลย โอเค Google เปิดไฟหลังบ้าน
รับทราบกำลังเปิดไฟหลังบ้าน
อ่านี่นะครับ โอเค Google ปิดไฟหลังบ้าน
ได้เลยกำลังปิดไฟหลังบ้าน
ครับ สรุปง่ายๆ คืออุปกรณ์ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดนะครับ รับเสียงจากตัวนี้ไปเข้าสู่ Google Home นะครับ แล้ว Google Home ลิงก์กลับมา มาสั่งให้ระบบของ eWeLink ทำงานปิดเปิดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ในการที่จะทำให้รับเสียงได้ทุกๆบ้านหรือทุกๆห้องนะครับจำเป็นต้องมี Google Nest Mini อุปกรณ์ตัวนี้มีมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้ในห้องนะครับ เขาจะรู้เองว่าสุดท้ายถ้าเสียงเข้า สอง ตัวจะตัวไหนจะเป็นคนสั่งงานอีกครั้งหนึ่งนะครับง่ายๆ ซึ่งการใช้งานตัวนี้ก็จะมีคู่มืออยู่นะครับว่าเราสามารถสั่งแบบไหนได้บ้าง เช่น โอเค Google เปิดเพลง
ได้เลย ฟังเพลงในสปอติฟายได้เลย
ผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจู
อ่า นี่นะครับ ผมสั่งเปิดเพลง เขาก็จะไปหาเพลงที่เคยเปิดทิ้งไว้ในอดีตนะครับ เหมือนกับว่าจะจำ history เอาไว้ ก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งขึ้นมาซะอย่างนั้น อันก็เป็น history นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเราจะสั่งเปิดอย่างอื่น เราต้องลิงก์ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดจะเล่นหนังเล่นแล้วพวกนี้ เขาจะมีวิธีการใช้งาน Google Nest Mini อยู่นะครับ ลองไปดูได้นะครับสำหรับรูปแบบการสั่งงานด้วยเสียง เราก็ให้ไปเปิด Switch Sonoff หรือ Tuya ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ใช้งานผ่านมือถือไม่ต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่น ไม่ต้องมี Google Nest Mini ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเปิดแอปตลอดเวลา เราสามารถเปิดแอปตัวนี้และสั่งด้วยเสียงได้นะครับ อย่างเช่น ปิดไฟหลังบ้าน
รับทราบกำลังปิดไฟหลังบ้าน
เช่นเดียวกันครับ เขาก็จะสั่งปิดไฟหลังบ้านได้ Google Assistant รับเสียงเราได้ แต่มันไม่สะดวกต้องหยิบมือถือ ปกติผมก็มีตัวนี้ห้อยอยู่ข้างผนังเดินมาใกล้ๆ หรือตะโกนเลยนะครับ แล้วเขาก็จะสั่งปิดได้ประมาณนี้นะ นี่คือคอนเซปต์นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับผมก็ใช้งานทั้ง สอง แอป ทั้ง Smart Life แล้วก็ eWeLink อยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย สามารถใช้งานได้ทั้งคู่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานเปิดปิดไฟนะครับ ผมมีตัวตั้งชื่อว่าไฟแตงโมนี่นะ Smart Life ก็ทำงานได้เช่นเดียวกัน โอเค Google Hey Google ปิดไฟแตงโม
โอเค กำลังปิดไฟแตงโม
ปิดไฟแล้วครับ Hey Google เปิดไฟแตงโม
ได้เลยกำลังเปิดไฟแตงโม
อ่า นี่นะครับ ก็ง่ายๆ สามารถสั่งงานได้ทันที สั่งปิดเปิดพัดลมได้ สั่งปิดเปิดอุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับ Smart Switch อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ